สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เป็นเวลา ห้าโมงครึ่งนะคะ ก็กำลังรอลูกค้าอยู่ สาม ท่าน สี่ ท่านนะคะ ที่จะมาตอนช่วงบ่าย ตอนเช้าก็ดูไปแล้วหนึ่งท่านนะคะ วันนี้ก็อากาศดีมากค่ะ สดใสค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยนะ พร้อมทั้งแดดออกนะคะ แดดจ้าเลยวันนี้นะคะ ออกจะร้อนซะด้วยซ้ำ นานแล้วค่ะ พี่อ้อยก็ไม่ได้ลงมาทำคลิปเลยนะคะ เรื่องการดูดวง วันนี้ลูกค้าเก่าจะมานะคะ เนี่ยทั้งสองชุดเลยค่ะ เพราะว่าเขาอยากจะเช็คดวงก็หลายเดือนแล้วค่ะ บางคนก็เป็นปีแล้วนะ ก็อยากจะมาแล้วก็นัดแนะไว้แล้วค่ะ พี่อ้อยเตรียมตัวนะที่จะดูดวงให้พวกเขานะคะ นี่ค่ะนะคะ ไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่เนี่ยค่ะ ทาโร่การ์ด เป็นไพ่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ที่หลายๆท่านนะคะมาเปิดแล้วก็รู้สึกว่าจะมีความแม่นยำ เหตุที่มีความแม่นยำนั้น เราต้องเรียนรู้ทุกๆตัวด้วยของไพ่ทุกๆใบนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องเรียนให้รู้ถ่องแท้นะ เราจึงจะทายได้ ว่าตัวไหนมันแปลว่าอะไร แล้วตัวไหนอยู่ตำแหน่งอะไรนะคะ ตรงนี้สำคัญนะ พี่อ้อยก็เรียนมา นั่งเรียนค่ะ คือคนเราเนี่ยนะ เมื่อยึดอาชีพของเราแล้วอันนี้เราก็คิดว่าเราควรจะเรียนให้มันรู้นะ เรียนให้ซึ้งเลย เรียนเก่งๆไปเลยอะนะคะ แต่จะทายถูกหรือแม่นยำหรือว่าถูกต้องหรือว่าถูกใจแต่ละคนเนี่ยนะ มันไม่หรอกค่ะ บางคนก็เอ่อถูกใจมากมายที่แม่หมอพูดแล้วก็เตือนในสิ่งที่ดี บางคนก็ไม่ชอบ เพราะว่าอยากจะมาดูดวงว่าฉันจะโชคดีไหมนะ ในช่วงที่เขาโชคไม่ดีคือดวงมันตกเลขหนึ่งนะ เลขห้าอย่างเงี้ยนะ มันจะไปดีได้ยังไงนะ เมื่อเราตอบไปว่ามันไม่ค่อยดี เขาก็ไม่ค่อยพอใจนะคะ อยากจะให้เราเอาใจอะนะ คือตอบแล้วมันโชคดีอะ แต่เมื่อคุณเปิดไพ่มาในในสิ่งที่มันไม่ดีอะ มันมีดาบรอบเอวเลย รอบตัวเลย มันก็ไม่ดีค่ะ การเงินก็ไม่ดี แถมยังเครียด สิ่งที่สูญเสียไปก็ยังไม่ได้กลับคืนมา ในเมื่อเราทายไปแล้วอย่างเนี้ย เขาก็ไม่ชอบใจนะ เออ เขาก็อยากจะฟัง เออ นะ เดี๋ยวก็ได้นะ เดี๋ยวดีเลย โชคดีเลย นี่คุณไปแตะเงินก้อนโตนะ เป็นเงิน เอ่อ เป็นเครสอันใหญ่มากเลย ทำให้รู้สึกว่าคุณจะได้เงินเร็วๆนี้ แล้วก็ได้จริงๆ อะไรอย่างเงี้ย ชัวร์ๆอย่างเงี้ย ให้เราตอบแบบนี้หรือ ใน ในขณะที่เขา เขาเปิดมามีแต่ความทุกข์ความเศร้า มีแต่ดาบรอบเอวเลย ทั้งแปดดาบเก้าดาบเนี่ย เราก็ตอบเขาไม่ได้นะคะว่าเราอะ จะให้เขาโชคดีได้ยังไง เพราะว่าดวงเขายังไม่โชคดี แล้วก็ตอบไปในตามไพ่ว่าเขายังไม่โชคดี เขาก็เหมือนกับเนี่ยสีหน้าเขาก็เปลี่ยนไปนะ เขาก็บอกอะไร เขาบอกเขาไปดูดวงตรงนู้นมานะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เขาบอกว่าดวงดีนะ แล้วแม่หมอบอกว่าไม่ดีได้ยังไง มันย้อนแย้งกันนะ ไอเราก็ อืม นะ คุณ คุณเชื่อทางโน้น คุณก็น่าจะเชื่อไปเลยนะ เพราะว่าคุณจะได้เงินไง แล้วคุณจะมาสงสัยอะไรอ่ะ ในดวงของคุณเนี่ย ในเมื่อเปิดออกมาแล้วเนี่ยนะ มันเป็นไพ่ที่มีแต่ดาบเลยนะ มันมีแต่ความอุปสรรคอะนะคะ คุณอยากจะได้เงินเป็นนายหน้าค้าขายที่ดิน คุณอยากได้จังเลยอ่ะนะ แต่มันไม่ได้เนี่ย ฉันจะตอบว่าไม่ได้เนี่ยนะ ถึงคุณไม่พอใจนะ แต่เมื่อคุณกลับไป ถ้าหากคุณได้ เออ คุณค่อยมาต่อว่าแม่หมอ แม่หมอจะคืนเงินให้นะ ก็บอกอย่างเงี้ย มาต่อว่าเลย แม่หมอจะคืนเงินให้สองเท่าเลย ฟังคำพูดของแม่หมอไว้นะ แต่ถ้าหากคุณไม่ได้นะ แม่หมอจะไปต่อว่าคุณได้ยังไงนะ ไม่ได้แล้วก็ไม่แล้ว ไม่ ไม่ได้แล้วก็แล้วกันไป อืม เออ มัน บางทีนะ เราก็สงสารเขานะ ในดวงของเขามันยังไม่ดียังไม่ได้เนี่ย เขากลับมางอนเรานะ มาโกรธเรา ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะ เพราะว่าแม่หมอก็ถ่ายไปตามไพ่อย่างเงี้ยนะคะ เปิดมายังไงก็ถ่ายไปอย่างนั้นแหละค่ะนะ ไม่เอาใจค่ะ ไม่เอาใจไม่เอาหน้าใครทั้งสิ้นแหละนะ อืม วันนี้คอยลูกค้านะ ก็จะอารัมภบทมานิดๆหน่อยๆค่ะ หลายๆวันมานี้ก็มีลูกค้ามาก็พอสมควรนะคะ วันละสองท่านสามท่าน บางทีก็สองวันมาหนึ่งท่าน บางทีก็หนึ่งอาทิตย์มาห้า มาห้าท่านอย่างเงี้ย คือเอาแน่ไม่ได้นะคะ คนดูดวงเนี่ย วิชาชีพอันนี้มันเอาแน่ไม่ได้นะคะ คือไม่แน่นอน บางทีห้าวันนะคะ ไม่มีลูกค้า วันที่หกมานะ ถึงแปดคนอย่างเงี้ย บางทีก็งงเหมือนกันนะว่า เออ อะไรเนี่ยนะ คือไม่แน่นอนทั้งสิ้นนะคะ บอกได้เลย พี่อ้อยมานั่งตรงนี้นะ ที่บ้านเนี่ย ทำดวงมานะ ปีนี้เข้าปีที่สิบแปดแล้วนะคะ สิบแปด สิบเก้าแล้วค่ะนะ มานั่งอยู่ที่บ้านนี้อ่ะ ตั้งแต่สร้างมาเนี่ย แล้วก็ย่าง สิบเก้า ปีนี้แล้ว พี่อ้อยก็อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ยึดอาชีพดูดวงมาโดยตลอด ซึ่งมาเสริมอาชีพในการ เอ่อ ทำน้ำหอมนะคะ ทำรายได้เสริมนะ ก็มาเมื่อตอน สามสี่ ปีนี่เองนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมาย อายุมากแล้วค่ะ เจ็ดสิบ เต็มย่าง เจ็ดสิบเอ็ด แล้วนะคะ พี่อ้อยไม่วาดหวังอะไรหรอกค่ะนะคะ <laughs> ไอจะรวยเหรอ มันก็ไม่รวยแล้วค่ะนะ หมดเวลารวยแล้วค่ะ ถ้าจะรวยอีกตอนประมาณประมาณนะ อายุ เจ็ดสิบหก ปีนะคะ อันนี้ เจ็ดสิบเอ็ด แล้ว เหลืออีกห้าปี ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ตอนนั้นพี่อ้อยรวย แต่ถ้าหากยังไม่มีชีวิตอยู่ ก็ขอโทษทีนะคะ คงไม่รวยแล้วค่ะ ตายไปแล้วนะ ความตายมันมาพรากเนี่ยนะคะเราต้องยอมรับกับมันนะเพราะอายุเรามากแล้วมันมันกลับหลังหันไม่ได้นะมันต้องไปข้างหน้านะก็รอวันเวลาเท่านั้นเองนะเราต้องสนุกกับมันนะแล้วก็ยินดีกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านะยินดีกับมันค่ะนะ เหมือนอาแอดอะนะสมบัติเมธานีนะคะเขาก็ถึงเวลาวันเวลาของเขานะสิ้นอายุไขอายุแปดสิบห้าปีนะ คนเราน่ะมันมีอายุของเขาเองนะบางคนยังไม่ถึงอายุอาจจะไม่ได้ค่อยทำบุญมาเพื่อเสริมสร้างบารมีของตัวเองก็อาจจะต้องไปก่อนวัยอันสมควรก็มีเยอะแยะนะบางคนนะโอ้โหงอมแงมนะประมาณแปดสิบกว่าเก้าสิบก็ยังงอมแงมก็ยังอยู่ทรมานลูกหลานอยู่นะอันนี้ก็แล้วแต่ดวงของคนนะคะแต่พี่อ้อยนะ วันไหนก็เมื่อเมื่อเมื่อไหร่เมื่อนั้นวันไหนก็วันนั้นค่ะนะไม่เป็นไร พี่อ้อยเตรียมตัวเตรียมใจค่ะยอมรับสภาพกับสิ่งที่ว่ามันจะเกิดขึ้นนะเราหนีมันไม่พ้นหรอกค่ะความเกิดแก่เจ็บตายนะคะแต่เราจะประวิงเวลาได้อย่างไรนั้นดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะอืมเจ็บไข้ได้ป่วยนี่เราไปหาหมอเจ็บใจปวดใจแล้วก็มาหาหมอดูนะ เออแล้วก็ฟังเขาบ้างไม่ย้อนแย้งอยู่โอ้โหบางคนเถียงนะคะ เถียงแบบนู้นแบบนี้จนกระทั่งว่าเราเอ๊ะ เขามาดูเราเนี่ยนะ เราจะแนะนำเขาแต่เขารับไม่ได้เออเราแนะนำแบบนั้นแบบนี้เขารับไม่ได้เขาก็เถียงเราก็เลยบอกว่าถ้าหากคุณจะมาเพื่อที่จะมาเถียงแม่หมอโดยที่แม่หมอให้คำแนะนำคุณก็รับไม่ได้คุณเอาเงินของคุณไปเถอะนะสองร้อยบาทที่วางในพานเนี่ยคุณกลับไปก่อนนะคะแล้วไปพิจารณาดูนะแล้วก็ลองคิดดูว่าอย่างที่แม่หมอพูดเนี่ยคุณควรจะทำไหมอย่างบ้านผ่อนนะคะ บ้านผ่อนลูกเรียนมหาลัยในภาวะที่โรคโควิดมาแบบนี้ นะแล้วตัวเองก็ค้าขายไม่ได้ บ้านจำเป็นต้องอยู่ไหมผ่อนเดือนต้อง แปดพัน เก้าพัน นะหักเงินเดือนผัวไปจนหมดนะแล้วลูกกินอะไรตัวเองจะกินอะไรค้าขายขายเพชรขายพลอยก็ขายไม่ได้ตอนนี้มันหยุดสต็อปแม้แต่เม็ดเดียวก็ขายไม่ได้ อย่าว่าแต่เม็ดเดียวเม็ดละร้อยก็ยังไม่มีใครมองนะของพี่อ้อยนะเต็มเป็นกุลุตเลย ถอยไหม ขายบ้านนี้ไปเอาดาวขึ้นมานิดนึงนะส่วนรถที่ว่าซื้อมาแล้วยังผ่อนอีกเดือนนึงต้องหกพันนะ แล้วออกไปค้าขายมันไม่ได้เนี่ย เราควรจะเก็บเอาไว้ไหมรถเนี่ยหรือขายเป็นซาก ไปเถอะนะได้สี่สาห้าหมื่นอะไรก็ต้องเอา แล้วก็หาหนทางใหม่ ดีไหมโอ้ยอย่างงุ้นก็ไม่ได้โอ้ยอย่างนี้ก็ไม่ได้ เออไม่ได้ไปเสียหมดทุกอย่างเลยถอยก็ไม่ได้ก้าวก็ไม่ได้เอายังไง เถียงแม่หมอนู่นนี่นี่แม่หมอ ให้มาดูหน่อยเพื่อทำจะให้ฉันน่ะรวยน่ะนะทำยังไงได้ ฉันก็เลยบอกมันแล้วแต่บุญกรรมของคนนะบุญของคุณมาในช่วงวันนั้นน่ะคุณอาจจะมีเงินรวยนะแต่ช่วงนี้มันดวงตกลงมาเนี่ยนะมันเป็นเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ยอมรับความจริงแล้วแล้วก็ ฉันก็ช่วยเหลือตัวเองตัวคุณเธอไม่ได้นะคะ กลับไปก่อนนะเอาเงินนี้กลับไป เขาก็ถามว่าแม่หมอไล่เขาเหรอเขาก็ถามแม่หมอไล่เขาเหรอก็พูดอย่างเงี้ยนะแล้วก็บอกว่าไม่ได้ไล่ฮะนะเชิญคุณออกไปก่อนนะคะเพราะว่าคุณอาจจะยังไม่ได้สตินักนะคุณเถียงเถียงเถียงขึ้นมาคุณไม่รับฟังใครเลยแต่คุณอยากจะรวยอย่างเดียวเออ ฮะอยากจะได้อยากจะรวยบุญไม่ทำอืมนะไม่เมตตากรุณาเห็นเห็นแก่ตัวไปหมดเลยไม่ค่อยเห็นอกเห็นใจคนอื่นเขาอยู่ในภาวะที่คุณซึมเศร้าเลยนะเนี่ยนะคุณคุณรู้สึกสับสนในชีวิตแล้ว เขาก็งอนนะแล้วก็เลยให้ตังค์เขาไปสองร้อยคืนไปเขาก็กลับไป นะอันนี้ก็ไม่ว่ากัน นะ ไม่ชอบใจแม่หมอคืนเงินให้นะ เถียงกันไปแล้วก็ไม่เถียงแล้วก็แนะนำเขาก็ฟังแล้วก็ก็เถียงเถียงเขาบอกทำให้เขารวยได้ไหม แล้วบอกคุณไปหาหมอคนอื่นให้เขาหลอกเถอะนะก็ทำให้คุณรวยได้มั้ง นะ คนอื่นเขาบอกโอ้คุณเนี่ยนะดวงตกเนี่ยเลขหนึ่งมันลงมาเนี่ยคุณจะหายนะนะคุณจะระวังนะเอ่ออุบัติเหตุนะในบ้านช่องคุณจะมีคนตายนู่นนี่นั่นโหยมันพูดอะไรที่ให้เราตกใจหมดเลยเนี่ยถ้าหากแก้เคราะห์นะจะต้องเอาเงินมาใส่เขาหมื่นหนึ่งสองหมื่นนะหรือไปเอ่อมาเอาพระตรงนี้นะมาบูชาพระที่นี่นะเออเอามาสองหมื่น คุณเชื่อเขา คนคนหนึ่งอ่ะไม่อาจจะชี้แนะหรือประกาศสิทธิ์ให้คุณไปรวยได้ในเวลานั้นนะ อย่างหมอดูเนี่ยแม่หมอเนี่ยไม่ได้ชี้ให้คุณไปรวยนะในเวลาที่คุณดวงตกมันไม่ใช่ นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะต้องได้สตินะดูดวงอ่ะดูเป็นข้อมูลแต่ให้ได้สติอย่าไปเชื่อจนงมงายนะคะแม่หมอคนนี้อ่ะไม่ได้ศรัทธาเลยนะไอ้ที่คนอื่นเขาชวนให้งมงายลงนู่นทำนี่นะมันแก้ไขได้อ่ะคุณอาจจะคิดเออมันแก้ไขได้นิดเดียวอ่ะแต่กรรมของคุณมันยังอยู่นะเออปีนั้นๆกรรมของคุณมันยังอยู่มันเมื่อคุณได้เหมือนน่ะได้ลาภแล้วนะมันทุกขลาภนะอืม ก็อาจจะได้มาแล้วสูญเสียไปเร็วหรืออาจจะอย่างใดอย่างหนึ่งนะ นี่แม่หมอพูดโดยทั่วไปเอาละแขกมาแล้วนะคะตอนนี้โอเคนะอืม เอาละประบทมาแค่นี้ค่ะขอบคุณมากๆนะเพื่อนๆนะแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะแค่นี้นะคะ ช่อง YouTube ของอ้อยการนะคะขอบคุณมากๆค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะที่กระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งนะแต่เพื่อนอ้อยนะไม่เคยกดนะเขาบอกเขาดูไม่ได้แล้วก็บอกไม่เป็นไรค่ะไม่ดูก็อย่าดูนะเพราะอ้อยก็ไม่ได้วาดหวังอะไรว่าจะให้คุณมาให้คะแนนอะไรนักหนาหรอกนะคุณดูของอ้อยไปคุณก็ดูคุณผ่านไปก็ผ่านไปนะอ้อยไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ